อร่อยไหมซับ
มีอะไรบ้าง เออ ใส่รสดีใส่เกลือใส่น้ำตาล
อร่อยไหมซับต้มหมูนะ
น้ำยำ สมมาสมน้ำอันนี้มันบ่ สมน้ำส้มสายชู รสดี เอาก็ยิปันหน่อยค่ะหญิงมัน
ผมว่าเดี๋ยวซุมนี่ลงใส่กันอยู่ได้ยาย
บ่
แม่น
อันนี้มันเข้มข้นไปก่อนเนี่ย
เออ
โอ้
เจ้าเบิ่งของเจ้าหน่อยนี่คนมัน
บอกกระปุกมา
ของมันหน่อย
เออของย้ำน่ะมันหน่อยแต่ก็จะปั้นเป็นหยังไง
มี
อันนี้มันไม่ได้ใส่หลายได้ใส่สองตะยิ้วนี่ย้ำเลยเป็นกะละมังหมดเด้นี่
บ่
เออความเข้มข้นมัน
ลาปุกย่ำมาละจะมาใส่ดู
ใส่สนิทแล้วก็ขยานมันเผ็ดกินบ่ได้
ตักใส่ที่หลัง
เออนั่นล่ะ
เขาก็จะสมผสมเบิด
มึงมีกระปุกไหมหญิง
นี่ยืนเด้เจ้าเอานั่นออกกัน
บ่ได้บ่ได้กระปุกนั้นแตก
บ่
มันบ่มีแบบกระปุกอยู่เฮียนมา
เออ
เออคันนี้ก็มาคันนี้ก็เอามา
กระปุกมันเลยแม่ปุกที่เจ้าของเคยใส่ค่ะ
โอ้มันใหญ่แท้บ่เออเออเอาลง
มันก็ซ้ำกันตัว
เจ้าเที่ยวอยู่นี่เหรอเจ้า เจ้าเที่ยวแล้วเที่ยวอีกก็ดีล่ะ
<laughs> เที่ยวกับเที่ยว ใส่เกลือ ดี
แม่
โอ้ละห่อ
โถละห่อโถละห่อ
เราเฮ็ดอร่อยซั่วไม่ได้อันนี้มดรสดีเด้
อร่อยชัว
อร่อยซั่วนี่มันสิรสไปอีกอย่างนึง
พอจะคนมึงมันแหลกมันบ่แหลก
โอ้กระเจียวตะพี่มาที่ล่ะ เอาตะพี่มาคนมึงดู ไม่เห็นแกงไก่เหรอเธอ แกงไก่อยู่ใส่ บ่ เอา มันปั่นใส่ละบัดนี้มันบ่เอาละบ่ยายนวล เออ แหลกบ่
ก็แหลกก็มีก็บ่แหลกก็บ่ก็มี
โอ้แชว
อืม
แซ่บมันก็บ่แซ่บเด้แนว แต่ว่าย่าพอดีเฮ็ดมาให้ใส่ขวดมาให้นั่นพอดีค่ะ
พอแล้วบ่
พอแล้วสี่ฝาด
สี่ฝาด
แต่นี่ก็โอ้ยบ่แม่นหน่อยๆเด้อนี่
แม่นบ่
ขั้นมาเด้อนี่
ฮะ
ย่ำหนึ่งคนเอา
ยำได้ฮอดดาวอังคารแม่นบ่
เศร้าแล้ว
ปาด อ่ะปรุงอีกเหรือไหมนี่ปรุงอีกไหม
ปรุงระบาดนี่
อ่ะปรุงปรุง อยากดูตอนปรุงขั้นตอนการปรุงนะ เอา
เอาส้มเอาซ้อละบัดนี้
น้ำส้มอสรอสร เอาน้ำกระเทียมดองลงไป น้ำกระเทียมดองลงไป ใส่ไปกี่ขวด
สี่
สี่โถสี่ขวดได้บ่หนู
เออโถละขวด
โถละขวด สี่โถสี่ขวด
แล้วเฮ็ดแล้วก็ซิมเบิ่งตัว
เออ มันก็ต้องได้ย่ำซิมเบิ่งแหล้วมันจังสิรู้รสชาติ
อันปั่นบ่แหลกบ่กระเทียมลงลงแรง
โอ้กระเทียมลอยองลงแรงอยู่มันบ่แม่นหรอกเลย
ก็สิได้ปั่นอีกอยู่
อืม
ปั่นกระเทียมใส่ต่างหาก
ปั่นกระเทียมต่างหาก
เพราะว่ากระเทียมมันเม็ดใหญ่มันไม่ก่อนนี่
ใส่ข้างนอกสมบูรณ์ตลอด
อสร ใส่น้ำส้มอสรนะคะ เขาว่า เออ
โอ้
ให้จังไดละบาทนี่ เอากี่ขวด เอากี่ขวด ใส่สองขวดบ่หนู
สี่
ใส่ทั้งสี่ขวดนี่นะ
เอาสูตรเขาซีเนาะ
โอ้สูตรเขาสี่มันตามสูตรแมันบ่
เขาบ่ได้ใส่บ่ก็ได้ใส่จักสามก็ได้แล้วเขาก็ส่งๆกับซีมเบิ่ง
โอ้ส่งๆแล้วก็ซีมเบิ่ง
น้ำตาลเขาก็ใส่ไปสอง ตามสูตรน้ำตาลโลนึงแต่ก็ใส่นะ เพราะว่าเบาหวานข่อยมันลุยสิลง
เอาน้ำตาลลงไป
ข่อยว่ามันสิบ่เผ็ดเลยเนี่ยไปใส่ปั่นพริกใส่อีก
อันนี้น้ำส้มสายชู บ่เผ็ดดอกนี่แล้วเบิ่งส้มนี่คือสิซื่อๆอยู่นี่
ปกติเอ็น โถนึงมันสิใส่บักพริกอยู่เครื่องนึงแต่เครื่องนึงเผ็ดหมดเนาะน่ะเทียบเนาะเทียบเนาะเนาะเฮ็ดเนาะ
เออของยายพอดีเฮ็ดอยู่
เลยได้ให้เราปั่นน้ำแต่ว่าใส่บักพริกขึ้นมาใหม่
แม่น
คนละเครื่องเลยผมก็เลยว่าลดเหลือซ้ำนี้ เพราะว่าบักพริกเครื่องโลนี่มันสำหรับยำที่กับปูยำกุ้ง
ยายพอดีเพิ่นเฮ็ดรสจัด
เออดึงเอาเลยนี่หญิงกูแกะเลยล่ะนี่ นี่นี่ดึงเอา
มือมันคาดอันนี้
มือค่าโทรศัพท์ โอ้หลายนาทีแล้วเด้นี่ เอาใส่สามขวดบ่
เจ้าก็ตัดหลายๆคลิปดีกว่า
ใส่สามขวดบ่
บอกขอที่สามพันเลยลงดอกเพราะว่าคนบักพริกบ่เผ็ดก็ถ้าปั่นใส่กับบักพริกเนาะ
อ๋อ
มันเกิดมันโทรศัพท์เรียบร้อย
โอ้ย น้ำส้ม อสร กี่ถุงแล้วนี่ สองว่ะ
สามถุงนี่
สามถุงนี่ ยำเป็นยำได้อพี่น้องเอ้ย มากินยำเด้อ
มันยังละสามถุง
บ้านแม่น้อย น้ำตาล สี่ถุง
แม่น้อยเอาห้าถุงมา
สี่ หก
หกบ่
เออ
ใส่หลายหลาย
โอ้ย
เขาตามสูตรยายไม่ต้องพูดด้วย
ยำเขายำมันสิไปเจือจางกับของยำเขาเอง
เออ มันตามสูตร มันมีสูตรของมันอยู่ โอ้ โคตรส้มสิแซ่บแล้วนี่ ถือกินไหม
ผงชูรสขอให้ในโลกมือซื้อ
เอาเสื้อใส่อีกบ่นี่
ลงไว้แต่ใส่ลงเนื้อเนี่ย
นั่นแหละชูรสแท้
เอ้า
ผงชูรสไปแล้ว
มันก็อยู่กับรสดีได้ล่ะ
อ้าว
ผู้เดียวออก
มันหยังเหรอนี่
เย้ สันเอาออก
เออ กูนี่เราเอาออก ปาดพ่อ